ทีเด็ดพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ยังมีคนพูดน้อย คนพูดไม่เยอะ เพราะไม่มีเพราะไม่เห็น เหี่ยวเหี่ยวย่นย่นคล้ายๆผิวคนแก่ๆ ที่ท่านบรมครูพูดเป็น อันดับต้นๆบริเวณด้านบน พระพักตร์ด้านบน แสดงลักษณะ เนื้อเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น การถ่ายภาพ พยายามจะเห็น ร่องรอย การเหี่ยวย่นบนพื้นผิว พระสมเด็จวัดระฆัง ถือเป็นทีเด็ด ถือเป็นทีเด็ดไปเลยวัดระฆัง รอยเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น คล้ายๆผิวคนแก่ๆ เดี๋ยวให้ดูรอยเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น บริเวณด้านบน ด้านพระพักตร์ด้านบน เหี่ยวเหี่ยวย่นย่น บริเวณด้านบนเนื้อพื้นผิว เกิดการเหี่ยวย่น คล้ายๆทางน้ำ เป็นเส้นๆวิ่งโค้งไปโค้งมา เป็นเส้นๆเนี่ยนะเป็นเส้นๆนะฮะถ่ายยาก การถ่ายภาพ เป็นส่วนที่เห็นยากที่สุด ร่องรอยการเหี่ยวย่นและเป็นทีเด็ด ทีเด็ดที่ไม่มีในพระธรรมเทียม ถ่ายยาก ถ่ายให้เห็นรอยเหี่ยวๆย่นๆ บนพื้นผิว บริเวณด้านบนส่วนพื้นด้านบน พระพักตร์ ผิวฝ้าขาวนวลตองดอกดอกนวลนวลเด่นชัดที่สุด คราบ ใครเก่าๆฝังแน่นคงทน พระทำมือยุคโบราณ พยายามจะให้เห็นรอยเหี่ยวย่น คือหลักฐานสำคัญของพระสมเด็จวัดระฆังเป็นทีเด็ดถือเป็นทีเด็ด ถือเป็นทีเด็ด ที่การถ่ายรูป ดูยากที่สุด ด้านฝา พระพักตร์ด้านฝาองค์พระ เกิดรอยเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น คล้ายๆผิวคนแก่ พุทธศาสนาอันสำคัญต้องคมชัดลึกทั้งองค์ต้องคมชัดลึกพิมพ์ใหญ่พระประธาน ต้องคมชัดลึก อันนี้คือพุทธศาสนาอันสำคัญของพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ท่านครูเรียกว่าถูกพิมพ์ คมชัดลึก นึกให้ถึงธรรมพระทำมือทีละองค์ตัดด้วยมือ นี่พระ พยายามให้ดู ความคมชัดลึกนี่ความคมชัดลึก ชัดเจนที่สุดก็คือผิวฝ้าขาวนวลตอง มีในพระสมเด็จวัดระฆัง พุทธศิลป์ พุทธลักษณะอันสำคัญ พยายามจะให้ดูรอยเหี่ยวย่น บริเวณด้านบนเหี่ยวย่น คล้ายๆผิวคนแก่ คล้ายๆผิวคนแก่ต้องตะแคง คล้ายๆผิวคนแก่เป็นเส้นๆเป็นเส้นๆวิ่งไปวิ่งมาโค้งไปโค้งมา คล้ายๆทางน้ำ เป็นการถ่ายยากที่สุด รอยเหี่ยวย่น รอยเหี่ยวย่นเป็นสิ่งที่นี่เริ่มชัดเจนนี่นะครับชัดเจนที่สุดแล้วครับ นี่ด้านฝา เหนือพระพักตร์ เป็นเส้นโค้งไปโค้งมาวิ่งสลับกันไปสลับกันมาคล้ายๆทางน้ำนี่เป็นลักษณะที่สำคัญที่สุดเป็นทีเด็ด นี่นะครับนี่นะครับ นี่ เส้น วิ่งโค้งไปโค้งมาสลับกันไปสลับมา ที่ท่านครูบอกว่าเป็นรอยเหี่ยวย่นผิวคนแก่ๆผิวเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น นี่แหละครับคือทีเด็ด ด้านบน นี่เป็นเส้นๆ พยายามดูให้ดีนะครับถ่ายภาพยากที่สุด ที่จะได้ให้เห็นเส้นอันนี้ นี่คือเป็นทีเด็ดที่สุด ที่อยากจะให้เห็น ไม่มีในพระธรรมเทียม นี่นะครับเป็นเส้นๆนะครับ ดูนะครับ ยากที่สุดเส้นนี้ มีน้อยหายากด้าน มุมฝาก็มีนะครับมุมฝาด้านบน จะเป็นเส้นแต่ดูยากที่สุดครับ เห็นยากที่สุด ต้องเอียงมุมกล้อง จึงจะมองเห็น นี่คือทีเด็ดที่สำคัญที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง จะเล่าให้ลูกหลานฟัง ที่พูดดังๆคือพระสมเด็จวัดระฆังยากทำเทียม ยากที่สุดคือยากทำเทียมไม่มีในพระธรรมเทียม และพระธรรมเทียมไม่สามารถทำได้ เป็นทีเด็ดของพระสมเด็จวัดระฆัง นี่คือเป็นทีเด็ดของพระสมเด็จวัดระฆัง ผิวเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นเป็นคำพูดเบื้องต้น ดูนะครับ มุมด้านบนนะครับมุมด้านบนเหี่ยวย่น แล้วก็ส่วนต่ำสุด พื้นผนังด้านล่าง บริเวณ พระพักตร์ด้านบนทั้งฝาทั้งซ้ายนะดูดีๆนะครับ รอยเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น เหมือนผิวคนแก่ๆ นี่ครับคือทีเด็ด ผิวฝ้าขาวนวลตองดอกดอกดวงดวง มีในพระสมเด็จวัดระฆัง ถือเป็นที่สุด เข่าซ้ายดูเข่าซ้ายนะครับ เข่าซ้ายต้องนูนเด่น เข่าซ้ายใหญ่นูนเด่นที่สุด นี่คือพุทธลักษณะ พิมพ์ใหญ่ นี่พิมพ์ใหญ่พระประธานดูนะครับ ที่รูปภาพบางคนบอกว่า ถูกพิมพ์เหรอ นี่นะครับ ฐานชั้นหนึ่งฐานชั้นสอง ด้านปลายซ้ายมือแสดงมุมสิง ฐานด้านล่างใหญ่หนาทึบแสดงลีลา วัสดุปูนปั้นโค้งน้อยๆใหญ่หนาทึบหนึกนุ่มเนื้อหนึกนุ่มนวลนวลตา แข็งแกร่งแข็งแกร่งเป็นหิน นี่คราบไคลเก่าๆ ขอบข้างทั้งสี่สึกๆมนๆ พระยุคโบราณ ฝามือด้านฝามือตัดตอก ด้านขอบข้างนี้ให้ดูด้านหน้าก่อน พยายามให้ดูด้านหน้า คือทีเด็ดพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ยัง คนพูดน้อย และต้องเต็มร้อยเท่านั้นทั้งพุทธศิลป์เนื้อผงมวลสารธรรมชาติริ้วร่องรอย ต้องเต็มร้อยต้องเต็มร้อยต้องเต็มร้อย รอยปูไต่หนอนด้นทุกมีครบทุกอย่าง บริเวณขอบฝา บริเวณฐานชั้นหนึ่งทั้งมุมซ้ายมุมฝาฐานสิงห์ พระพักตร์ มีลักษณะการเกิดริ้วร่องรอยหลุมบ่อลูกพระจันทร์ รอยหนอนด้นมีครบทุกอย่าง คราบไคลเก่าๆนี่นะครับพระสมเด็จวัดระฆัง ที่อยากให้คนได้ดู วันนี้ได้ เอาของจริงมาถ่ายให้ดู เพื่อเป็นวิทยาทาน ไม่ได้เป็นการโอ้อวด แต่อยากให้โลกรู้ให้คนได้รู้ว่า พระสมเด็จวัดระฆังไม่ได้ทำง่ายๆ คนทำเทียมทำไม่ได้แล้วไม่มีสิทธิ์ทำเป็นพระทำมือยุคโบราณผ่านกาลเวลามา150 160 ปี คนยังไม่เข้าใจ เป็นพระทำมือที่ หายากมีน้อย และทำเทียมไม่ได้ ย้ำที่สุดคือทำเทียมไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์ทำ พระทำมือยุคโบราณ มีน้อยหายาก ทำไม่มาก แล้วก็หายากยากที่สุด ธรรมชาติริ้วร่องรอยที่ย้ำนักหนาว่าต้องเต็มร้อยก็ ต้องมีในพระสมเด็จวัดระฆังทุกองค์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  คือริ้วร่องรอย เป็นใบประกันเป็นใบการันตีที่เด็ดขาดที่สุด ไม่มีใครสามารถที่จะทำเทียม หรือเลียนแบบขึ้นมาได้ อย่างน่าอัศจรรย์ที่สุดพระสมเด็จวัดระฆัง ริ้วร่องรอยคือสำคัญเลย เด็ดขาดที่สุด เหี่ยวเหี่ยวย่นย่นคล้ายๆผิวคนแก่ๆ ไปดูนะครับ มีน้อยมีไม่มาก ที่รอดพ้นจากการสัมผัสรูปคลำเป็นเส้นๆเส้นๆพยายามทาย ย้ำให้ดูรอยเหี่ยวย่น คล้ายๆผิวคนแก่ๆคล้ายๆทางน้ำ ที่ท่านครูได้พูดดังๆนี่คือที่สุดของพระสมเด็จวัดระฆัง เล่าให้ลูกหลานฟังอย่าได้เสียสตังค์อย่าได้เสียรู้คนเท่านั้นเอง ให้ระวังให้ระวังให้ระวังมีไม่มากมีน้อย แล้วต้องเต็มร้อยทั้งสามหลักพุทธศิลป์เนื้อผงมวลสารธรรมชาติริ้วร่องรอย สามหลักต้องประสานสัมพันธ์กันแล้วก็เต็มร้อย จึงจะมาเป็นวัดระฆัง ถ้าไม่นั้นท่านเสียสตังค์ฟรีๆ พุทธศิลป์ นี่พุทธศิลป์ให้คนก็ดูพุทธศิลป์ ให้ดูพุทธศิลป์ชัดๆพุทธศิลป์พระประธาน คล้ายๆพระ พุทธรูป ในพระอุโบสถเป็นพระประธานรูปพระประธานเกศปลีที่ไม่ชนซุ้มเห็นไหมไม่ชนซุ้ม เป็นลักษณะทีเด็ดเกศปลีไม่ชนซุ้มไม่มีในพระธรรมเทียม อยากให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูได้เข้าใจ ไม่มีการมาหลอกคน ให้ระวังให้ระวังเท่านั้นเองให้ระวังให้ระวัง ถ้าไปเช่าหาไปหาซื้อพระสมเด็จ ให้ระวังให้ระวังมีไม่มากมีน้อย พุทธศิลป์เกศปลีที่ไม่ชนซุ้มใบหน้ามะตูมชัดเจนที่สุด ไหล่ซ้ายฝาปีกกาหน้าอกวีนูนเด่น ผิวว่าขาวนวลตองดอกดอกดวงดวงมีที่เดียววัดระฆัง เป็นสิ่งที่ ของเลียนแบบ ของทำเทียมทำขึ้นมาไม่ได้ เล่าให้ลูกหลานฟัง รู้ยังพระสมเด็จวัดระฆัง ยากที่สุดยากทำ